แบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่งสอง นะคะ ข้อที่หนึ่ง แสดงวิธีคิดเพื่อหาพื้นที่ของรูปตัวอักษร F กันนะคะ วิธีคิดนะคะ เราก็จะทำการแบ่งให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็กำหนดให้เป็น A B C นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สามรูปนะคะ มาดูวิธีคิดกันนะคะ วิธีคิดนะคะ เราก็จะทำการแบ่งรูปที่กำหนดนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก สามรูปนะคะ คือ รูป A รูป B แล้วก็รูป C นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ รูป A นะคะ มีพื้นที่ รูป A นะคะ ก็จะเป็นกว้างคูณยาวนะคะ ก็จะได้ ห้า คูณ ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ต่อไปรูป B นะคะ มีพื้นที่ รูป B ก็จะเป็น โจทย์กำหนดให้ด้านนี้เท่ากับ ห้า เมตรนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ของรูป B คือ ตรงนี้ก็เป็น ห้า เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็น สิบห้าลบห้า ก็เท่ากับ สิบ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นรูป B ก็จะเท่ากับ ห้า คูณ สิบ นะคะ ห้า คูณ สิบ เท่ากับ ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ต่อไปรูป C มีพื้นที่รูป C นะคะ โจทย์กำหนดให้ สาม ด้านนี้นะคะ เท่ากับ ห้า เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นรูป C มีพื้นที่ ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ดังนั้น รูปที่กำหนดมีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ สองร้อย ตารางเมตรนะคะ คำตอบนะคะ สองร้อย ตารางเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ แสดงวิธีคิดเพื่อหาพื้นที่ทั้งหมดของรูปตัวอักษร ไอ พี เอส ที นะคะ โจทย์กำหนดให้ด้านนี้เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะนั้นเราก็จะทำการลากเส้นแบ่งรูปตัวอักษรแต่ละตัวนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดหนึ่งตารางเซนติเมตรนะคะ ด้านนี้เป็นห้าเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดหนึ่งตารางเซนติเมตรได้ห้ารูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รูป P นะคะ ต่อไปรูป S นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดทาบก่อนแล้วค่อยลากเส้นปะนะคะ เราก็จะได้ วิธีคิดนะคะก็คือ ลากเส้น แบ่งรูป ตัวอักษร แต่ละตัวนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดหนึ่งตารางเซนติเมตรนะคะ หลายๆรูป เราก็จะได้ รูปตัวอักษร ตัว I นะคะ มีพื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไป รูปตัวอักษร ตัว P นะคะ มีพื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไป รูปตัวอักษร ตัว S นะคะ มีพื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไป รูปตัวอักษร T นะคะ มีพื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้น รูปตัวอักษร ไอ พี เอส ที มีพื้นที่ ห้า บวก สิบ บวก สิบเอ็ด บวก เจ็ด ก็จะเท่ากับ สามสิบสาม ตารางเซนติเมตรนะคะ คำตอบ สามสิบสาม ตารางเซนติเมตร